เจ็บอยู่เลยเหรอ
อาจารย์
ถอดเท้าออกไปเลย ถอดพระเวทออกถอดกระบองออก
แล้วก็ออกพรรษาเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปตั้งศาลแล้วเขาเรียก20,000เขาบอกว่ามีแล้วทำไมเหมือนแต่ศาลน่ะมันพังหมด
ไอ้เหี้ยเรียก20,000ตั้งศาลที่อะไรเรียกแพงที่หาย
เขาบอกว่าไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกที่อะไรศาลน่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้
มึงไปฟังหาอะไรมัน
แล้วก็บอกชื่อแบบว่าเปลี่ยนไปเรื่อยแบบชื่อเจ้าที่ชื่อนี้หนูก็เลยอยากรู้ว่าวันนี้สรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่
กูไปตั้งศาลนะชิบหายกูไม่เห็นต้องเรียกเงินเรียกทองเลยขอให้มึงเตรียมที่นี่หมดอะถอดพระด้วย
แม่ถอด เรียกแบบว่า20,000แล้วก็แบบว่า20,000เนี่ยคือยังไม่รู้ว่าแบบว่าจะมีคืองบอยู่ที่20,000
ตั้งศาล20,000ยังไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่ามึงจะตั้งกันกี่รอบไอ้เหี้ยมึงตั้งศาลไก่ฟงนึงวะไอ้ชิบหาย กูเห็นเนี่ยแหละมนุษย์เนาะมนุษย์ไอ้เหี้ยหลอกแดกกันเอง
รอได้ครับมันมีพื้นที่
แล้วก็บอกว่าถ้าหาจะตั้งศาลให้หนูก็ไม่รู้ว่า
17 18
เจ้าที่เขาจะคือใจยังไงแล้วเขาบอกว่า
วันนั้นมามีอาการไงจำไม่ได้เว้ย
ก็คือว่าพ่อ
พ่อมาลงนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็อาจารย์ก็ส่งพ่อไปแต่กลับไปอ่ะนอนได้แต่ว่าไปฝันว่าอาจารย์ให้อะไรไม่รู้2 อัน เขาบอกว่าโยนให้2 อันอาจารย์อ่ะโยนให้2 อันแต่ไม่รู้ว่าโยน
ถูกหวยมา2 งวดให้2 อันอ่ะทีนี้จะเรียกดูให้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวนะโอเคนะ
เป็นเจ็บ
เจ็บ ไม่เป็นไร
แต่เป็นคนตาขาวขี้กลัว จริงๆ
มึงอย่าไปตั้งในเหี้ยศาล20,000เนี่ยหายเอาเงินให้ลูกแดกดีกว่า
หนูถึงมาหาอาจารย์เนี่ยว่าสรุปแล้วมันคืออะไร
ยอก
กินไปอย่างเดียวตรงนี้มันหมดอะไร
มึงเอาเงิน20,000เอามาฝากธนาคารที่กินเวลา
นั่งเลยผมก็เดิน
เอากินเจ๊
ผมดูทรงแล้วก็เหมือนกันละ
ฮะ
ว่าดูทรงแล้วเช้าเหมือนกันผม
ทำไมใกล้ เช้ามาหลับตานะหลับตานะหลับตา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 นะอะไรที่อยู่ในตัวนะที่ยังหลงเหลืออยู่นะมึงออกมาคุยกับกูนะที่แล้วเจ็บไม่คุยนะ ปุตตะกาโมระเพสุขันธนะกาโมระเพธนังอัตถิกาเยยะยะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสวโนมะนังสุขังนังโรนะโมพุทธายะทเวสวโนจะโตมหาราชิกายะขะพันตังพัทธภูริโตเวสสะพุทธพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะนิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีตีปีตีสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสันติกายะสันติอนิจจาอนิจจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติปีตีปีตีสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสันตินี่ข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งที่อยู่ณที่อย่างนี้นะอะไรที่อยู่ในตัวมันที่ยังหลงเหลืออยู่ค้างอยู่แล้วออกมาแล้วองค์นะลงมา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 เลยลงมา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  มานิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายสันติออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายสันติออกมามึงอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันเป็นใครอยู่กับร่างเนี่ยฮะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายสันติกายสันติเป็นใครนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายอยากได้อะไรว่ามา ฮะ นิจานิจากายเยกายอยากได้อะไรมึงว่ามาฮะ มึงมาจากไหนมึงจะเอาอะไรบอกมาดิอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนยันโตอ่อนยันโตกายสันติกุบาริจิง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  กุบาริจิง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 ลงมาลงมาลงมาจับมาลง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 ออกมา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 สำแดงออกมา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 จะเอาอะไร ต้องการอะไรว่ามา จะเอาอะไร ฮะ มึงจะเอาอะไร มึงจะเอาอะไรจากครอบครัวนี้คุยกันดิมึงเป็นใครบาริจิงกุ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 บาริจิงอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลอานะยันโตโต กายสันติวิตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเอาว่าไงมึงคุยไหมมึงจะเอาอะไร มึงต้องการอะไรมึงถามได้อะไรไม่ผิดหรือเปล่าเจ้าที่อะไรหรือเปล่า
ใช่เจ้าที่ที่บ้านปะจ๊ะ ใช่ไหม
บริจริงบริจริงแล้วเป็นอะไรถ้าไม่เจ้าที่อ่ะบริจริงบริจริงบริจริงมึงเป็นวิญญาณเขาใช้มามึงหรือไง เขาใช้มึงมาทำหรือไง ฮะเขาใช้มึงมาทำหรือไงบอกกูมาดิ มึงมาจากไหนมึงมาจากบ้านไหน บอกดิถาม
บอกหนูนะหนูแย่มากเลย
มึงจะเอาอะไรเขาก็เจ็บเจ็บปวดปวดเลยฮะ มึงจะไปไม่ไป
เป็นใคร มาจากไหน มาจากยายนิ่มเหรอ ยายนิ่มส่งมาใช่เปล่า ไม่ใช่
กูบาริจิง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 ลงให้สุดกูบาริจิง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 ออกมากูบาริจิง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  มึงจะไปไม่ไปกูถามก่อนมึงอยากไปยัง มึงจะไปไหมมึง ไปไหม ฮะ มึงจะอยู่ทำหาอะไรกับลูกเนี่ยกับหลานเขาเนี่ยฮะอีหา ฮะ ให้เขาเจ็บให้เขาปวดอยู่เนี่ยมึงจะไปไหม มึงมากับไหนมึงมากับข้างทางหรือเปล่าเป็นสัมภเวสีที่อยู่ข้างทางที่แฝงมาอยู่หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่เปล่า ใช่ไม่ใช่ถ้าใช่จะส่งไป ใช่ไหม หรือเป็นเจ้าที่
ใช่เจ้าที่ไหมเจ้าที่ที่บ้านหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ มึงไปฟัง
แต่หนูว่ามีปัญหากับอาอยู่อาคือน้องของพ่อ
ขอวุฒทังว่ามามึงเป็นใคร ขอวุฒทังเอาคุยดิกูไม่อยากจะตีดิมาบริจิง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 มาจากไหนมึงบริจิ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 งบริ ทำไม มึงว่ามา มึงอยากได้อะไรจากครอบครัวนี้ ใคร แล้วใครอะ ว่ามาเป็นอะไร มึงถามนี่มึงต้องการอะไรจากลูกมันเนี่ย
เป็นใครอ่ะ คือใคร
ใคร ลูกมันได้ไหมหรือเป็นอะไร
ไล่ญาติดิไล่ญาติ
เป็นญาติเหรอ
ใครมึงอยู่ที่ใครวะกูไม่รู้ได้ไงใคร มึงมานั่งนี่ นั่งฝั่งนี้นั่งฝั่งเดียวกัน
แต่ถ้าพ่อคุณไม่ใช่แล้ว
ใครวะ ใครรู้ผัวมันเลย
เป็นใคร
ใครมันยังแห่ๆอีห่ากูรู้ได้ไงไม่พูดพูดมาเหี้ย ว่ามา ยังไงอยู่ต่อหน้ากูแล้ว
มาป้อมเหรอ
เรียกดิครับกู
แม่ ย่าเหรอ เยซูเหรอ ไม่ใช่
มึงรู้จักมึงหมดเนี่ยมันรู้จักมึงกับใครวะ
พ่อเหรอ พ่อเหรอ
อ้าวแล้วมึงไม่ไป พ่อหรือเปล่าผัวมาหรือเปล่า ผัวหรือเปล่า
พ่อข่าวไหม ตอบใช่ไหม แล้วทำไมถึงไม่ไป
มึงไม่ไปติดอะไร
ติดอะไรพูด พูดเลย
รอพรรษาก่อนเอาบุญก่อนหรือไงรอออกพรรษาแล้วมึงค่อยไปหรือไง
เป็นอะไรพูด
คุยที่มึงทำอะไรวะ
พูด ไม่พอใจใคร ท้องเหรอ เหรอ
อะไร
พ่อจะเอาอะไรพ่อจะเอาอะไร
ว่ามาจะได้คุยกันให้รู้เรื่องจะได้ไปทีจะได้ประกวงมันก็เจ็บอยู่อย่างเงี้ย
พ่อไม่รักหนูไงไม่รักแม่เหรอ อยากได้อะไรพูด พูดดิ เออหนูรู้กัดกรามเนี่ยรู้ว่าทำไมเป็นอะไรพูดสิ
มึงรู้
พ่อพูดดิ
ทำไม สมบัติห่วงหรือไงไปไม่ได้หมดหรือไง
ห่วงอะไรรถยกเหรอ ไม่ใช่แล้วพ่อห่วงอะไรพ่อพูด พูด อะไร
พูดมากูบาลจริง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 พูดมาเอาลง
พูด
เอาไว้เวลา
พ่อ สงสารแม่เป็นอะไรพูด ฮะ ทำไมล่ะ ทำไม เป็นอะไร
เป็นอะไรคุยกันทำไมถึงไม่ไป ห่วงอะไร
เออพ่อห่วงอะไร เจ็บ
ห่วงอะไร ห่วงอะไร
ห่วงอะไร พูดแม่จะไม่ไหวนะพูดสิ
ห่วงมาเราอยู่ไม่ได้เลยทำไมโกรธอะไรลูกฮะ
ทำไม
โกรธอะไรป้อนน้ำมัน เอาค่อยๆเปิดปากกินน้ำเปิดปากก่อนมึงไปเปิดปากก่อนเอา พูดดิ
พูด
เดี๋ยวแค้นลูกแค้นหลานได้ยังไง
พ่อ อยากได้อะไร ฮะ อะไร
คืออะไรวะ
เป็นอะไรเจ็บแต่เขาผ่าอก
พ่อเขานะ
พ่ออะ
พ่อเขาผ่าอกไปแล้ว
พ่อคือไปศิริราชลิ้นหัวใจอะรั่ว
ตายไม่รู้ตัว
ก็คือตายไม่รู้ตัวหนูเรียกพ่อจ๋า3 รอบเขาก็เฮือกคือรับรู้แต่คือไม่รู้แต่ว่าพอไปอ่ะหมอที่โรงพยาบาลอ่ะไม่รู้ว่าใส่หัวใจเทียมก็ปั๊มพวกกู้ชีพมาช่วยปั๊ม
อ๋อผ่า อ๋อแสดงว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะตายแต่ว่ามันน่าจะจุดนั้นนะไม่อยากพูด
ใช่ คือเหมือนแบบว่า
แค้นที่ว่าตายก่อนวัยอันควรกูไม่น่าตายแต่แม่งทำไมกูต้องตายหรือไง ฮะ
ใช่ไหม
ฮะกูยังไม่อยากตายแต่ใช่ไหมกูยังไม่อยากตายแต่ว่าทำไมมึงต้องทำแบบนี้จริงๆถ้าเขายังไม่ตายถ้ารู้เนี่ยเขาก็ไม่ตายหรอกถูกป่ะ
ใช่
ครับ
ถ้ารู้เขาไม่ตายหรอกคือเขาแค้นเขาโกรธแค้นเอา
ใช่
มึงคุยขอโทษเองแล้วกันเขาติดใจพวกมึงนั่นแหละไอ้เหี้ยเหมือนกับว่าส่งเขาไปตายอ่ะ
กู้ภัยเข้ามาเขาก็ปั๊มเลย
คือ
ไม่รอ
พี่
ใช่ครับ
จริงๆถ้าเกิดบอกเขาสักนิดนึงเขาไม่ตายนะ
พี่ชาย
คือตกใจอะอาจารย์
อายุเท่าไหร่
51ตอนตาย
โอ้เขาไม่น่าตายเลยเขาไม่น่าตายด้วยซ้ำไปคือเขาไม่สมควรที่จะตายด้วย
แต่เขาอ่ะเป็นคนที่แบบว่าใจนักเลงแต่ชอบแบบว่าไม่ปากอ่ะจะปากจะเสียแต่คือแบบว่าช่วยคนเป็นตึง
เออ ก็รู้เนี่ยเนี่ยมันไม่รู้อ่ะลูกไม่รู้ดวงอ่ะมึงทำไง
หนูว่าไม่รู้แต่พี่ลบอ่ะเขาพาเข้าไปส่งในห้องฉุกเฉินหนูไม่ได้บอกแต่หนูก็คิดตลอด
ขอขมาขออะไรเขาว่ายังไงพ่อยัง
พ่อ อย่าโกรธ
ลองดูกล้องวะโตดูดิ
คิดถึงหนูไหม
คราวที่แล้วไม่ได้เล่ามาว่าใส่หัวใจเทียมถ้าเกิดจริงๆถ้าไม่กู้ภัยไม่ปั๊มก็ไม่ตาย แต่เนี้ยไปปั๊ม คือไม่อยากตายอายุ51ถือว่าอายุน้อยนะ51แล้วตายอ่ะ ไงนี่ดูตัวจริงเป็นไงฮะ ใครยังไม่เคยเห็นนะคุ้มไหมโอ้โหก่อกันเลยเนี่ยฮะ เก่งเก่งสมชื่อป่ะเก่งไหม กูบอกแล้วกูคนเดียวในโลกอ่ะ มึงก็ให้อภัยมันเถอะกูนึกว่าใคร มึงให้อภัยลูกเถอะ ไอ้นี่โดนอะไรมาเนี่ย เออเอามึง
หนูขอโทษ หนูขอโทษ
ก็ให้อภัยเขานะ พ่อรู้เปล่า กูน่าจะโกรธมาก ติดใจว่ามันไม่บอกกู้ภัย
แต่ว่า
เขาล้มไปเฉยๆนะ
คือว่าเขาก็เดินเข้าห้องน้ำปกติออกมาเข้าห้องเสร็จก็ไปเลยแม่ก็ตะโกนเรียกผมให้ผมเข้ามา
แสดงว่าเรียกกู้ภัยมาถ้าเรียกรถกู้ชีพอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนร่างใหญ่อ้วน
อ๋อ
ผมยกลงมาไม่ไหวก็เลยโทรตามพี่
คือถ้าเกิดเราเรียกรถโรงพยาบาลอะไรต่างไปแล้วหรือเราส่งเองอะไม่ตายหรอก เรียกกู้ชีพ
แรกเรียกโรงพยาบาลโรงพยาบาลยังไม่มาแล้วพี่หลานเขาหลานพ่อเนี่ยเขาเป็นหัวหน้ากู้ภัยอยู่โรงพยาบาล
หนูขอโทษ
ปั๊มเลย
เขาเลยมา
มันก็ว่าโทษเขาไม่ได้เพราะกู้ภัยก็ไม่รู้ว่าเขาใส่หัวใจเทียมอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับเขาไม่รู้
หนูขอโทษ
ถ้าเกิดเขาไม่ตายอ่ะชีวิต
หนูขอโท
ครอบครัวเราจะดีกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปเ
ษ
ครับ
พราะเขาเป็นคนเก่ง
ใช่
หยุดติดหรือว่าชื่ออะไรกูจำไม่รู้
ชูชาติสุขเฉลิมศรีครับ
พ่อหนูขอโทษ
ชูชาตินะ ให้อภัยลูกหรือเปล่าชูชาติใช่นะวันนี้มึงจะไปจริงหรือเปล่า อยากไปหรือเปล่ากูไม่บังคับนะจะไปไม่ไป ถ้าไม่ไปใส่หน้าเลยอย่าอยู่กับลูกก่อนเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาส่งถึงเวลาแล้วเนี่ย จะไปไม่ไป ชูชาติ ให้คิด
หนูขอถามอะไรได้ไหม
ถามเลยมึงถามมันเองเลย
พ่อ พี่ลบอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะซื้อปืนพ่อเขาได้ให้ตังค์พ่อ20,000จริงไหม จริงไหมพ่อบอกความจริงพ่อหนูไม่อยากทะเลาะกับพี่กับน้องแล้ว เขาได้ให้จริงไหมจริง และหนูต้องให้เขาไหมหนูต้องทำยังไงพ่อบอกหนู
คนตายไม่โกหกหรอกถามคนตายดีที่สุด
พ่อบอกหนู บอกหนูตอนนี้ปืนอะจัดการโอนมรดกมาแล้วให้แม่แล้วกระบอกสั้นอะ แล้วพ่อจะให้หนูให้พี่ลบหรือจะให้หนูเก็บไว้ ถ้าเก็บไว้พ่อยักหน้าถ้าให้พี่ลบใส่หน้าให้เก็บหรือให้พี่ลบ ฮะ พ่อ พ่อไม่ห่วงหนูหรอ พ่อ
อย่าทะเลาะกันเรื่องปืนเนี่ยนะพี่ผาย
พ่อ
ใช่ครับตอนแรกงานศพเลย
พ่อ
เอามึงคุยกันเองนะกูครอบครัวใครครอบครัวมันด้วย
พ่อ พ่อจ๋า พ่ออย่าเป็นอย่างนี้ดิเนี่ยเวลาเป็นอยู่เป็นพ่อก็ไม่พูด พ่อไม่พูดแล้วหนูจะรู้ไหมเนี่ย ไม่ให้ ให้มันไหมไม่ให้ ไม่ให้ใช่ไหม ไม่ให้ เขาไม่รักหนูหรอ ฮะ อย่าไปโกรธเขาหนูบอกแล้วไงให้เขาเกลียดถ้าใจเขาเกลียดหนูแต่ต่อหน้าเขาทำดีกับหนูหนูช่างเขา ก่อนตายพ่อก็บอกว่าพ่อหมดพ่อไปแล้วไม่เหลือใครไง
ตายกี่ปีแล้ววะ
ตั้งแต่52อ่ะ
59
59
โอ้โห59 0 1 6 2 3ไม่กี่ปี4 ปี
ใช่
ตายไม่น่าตายอ่ะคนไม่น่าตาย
หนูรู้หนูผิดหนูพูดกับแม่ตลอดเลยถ้าเราไม่พาพ่อส่งโรงพยาบาลพ่อคงไม่ตาย แต่คือทำแล้วหนูจะทำยังไงหนูอยู่กัน3 คนน่ะแล้วพ่อก็นิ่งไปเลยอ่ะ
ถามพ่อนี่มันจะไปหรือเปล่าถ้าไม่ไปกูไม่บังคับนะแต่แม่มึงอยู่อย่างเงี้ยฮะ พ่อมึงก็ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าชิบหายเอ้าคุยกับแม่ดิ
พ่ออยากไปไหมหนูถามจริงๆหรือจะอยู่กับหนูก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าหนูพามาหาอาจารย์จะอยู่กับหนูก่อนไหมหนูดู
กูว่าแล้วไงที่จะอยู่ไงกูบอกแล้ว กูไปส่งอย่างนั้นน่ะจะส่งอะไรดื้อ
ฮะ
ไป
ไปไหน
อยากไป
อยากไปแล้วที่อยู่เพราะอะไร
อ้าวพี่ ไม่ได้พูดเนี่ยคราวที่แล้วคราวนี้กูพูดแล้วกูระบายออกมาแล้วกูอัดอั้นแล้วกูอัดอั้นนี่คราวนี้แม่งระบาย
อยากไป
หนูรู้
อยากไป
ไปอะ
อยากไป
แล้วจะไปหรือเปล่า อยากไปนี่ไปไหมคำว่าอยากอะ
อยากไป
ไป มึงมาลาครั้งสุดท้ายแล้วเนี้ย
มีอะไรจะบอกหนูไหม
จะบอกอะไรไหมผมก็ให้สั่งเสียนะเดี๋ยวกูจะส่งไปแล้ว
บอกพ่อพูดเลยหนู
ชูชาติชูชาติ
พ่ อพูด
ชูชาติสุขเนินศรี
อยากให้หนูทำอะไรพูด
ทำดี
หนูรู้ทำดีแต่ พ่ออะไรที่หนูทำอ่ะหนูรู้พ่อรักตามใจอยากได้อะไรหาให้ทุกอย่างไม่เคยน้อยหน้าใครเลย พ่อโหสิกรรมให้หนูได้ไหม ได้ และเรื่องแต่ง หนูแต่งแต่หนูยังไม่มีตังค์พ่อรู้ใช่ไหม ทองมันคนดีนะพ่อ
ขำมึงมาใกล้ๆดิขำไม่เอ๋ไม่ขำเลย
ทำไมอ่ะ
มึงไปทำผิดอะไรหรือเปล่าไอ้เนี่ย
นี่มันอยู่นี่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ดีจริงหรือเปล่าไอ้เนี่ยขำ
มันไม่ดีไง
ไม่ต้องห่วงนะพ่ออยู่บ้านผมจะดูแลให้หมดเลย
ขำอะไร
เมื่อก่อนอยู่เขาจะคอยเคี่ยวเข็นผม
ขำทำไมอ่ะ
เหรอ
ครับ
ดีไม่ดีเอาไม่เอา เอาโอ้ยตาย โอ้โห
ชอบลูกเขยชอบลูกเขย
คุยกับลูกเขยแม่งขำ เอาคุยกับลูกมันร้องไห้เอาคุย
ไม่เกลียดมันแล้วนะ ไม่เกลียด ทำไมล่ะมันเป็นยังไง เออคืออะไร ฮะ แต่บ้านเขาไม่ชอบหนูเลยสักคน
ผีพ่อตาชอบใจลูกเขยนะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะหนูจะทำความดี
ไปไม่ต้องห่วงนะพ่อ ทั้งบ้านทั้งแม่ทั้งที่บ้านผมจะดูแลให้หมด
เอาเถอะยุคนี้เขาหมดแล้วเขาหมดงานแต่งงานแล้วเชื่อเหอะ พาหนีฉุดนะเชื่อผมดีที่สุดไม่เสียตังค์เอาเงินมาแดกดีกว่าชิบหายจัดงานให้คนอื่นเขาแดก
จะให้หนูแต่งไหม
เออ
ไม่ต้องแต่ง
ไม่ต้องแต่งหรอกมึงอยู่ขนาดนี้มึงจะแต่งกันอีกเหรอ ไม่ต้องแต่งหรอกไอ้เหี้ยแม่งเลอะเทอะการแต่งงานอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปเปิดวิดีโอให้แม่ดูนะไอ้โลบเดี๋ยวค่อยเปิด
มึงแต่งไม่แต่งไม่ต้องจัดนะ
ไม่ ให้หนูแต่งเปล่าไม่ต้อง จะให้หนูทำหลานให้แม่เปล่าอยากให้หนูมีลูกยัง ฮะ
พร้อมยังอยากดูหลานยัง
พูดไม่ถ้าไม่อยากก็ยังไม่ปล่อย ไม่อยาก ยังไง
กลัวทิ้งแม่
กลัวทิ้งแม่ไง คิดว่าหนูทิ้งไง
ไอ้เหี้ยอะไร
ฮะ อ้าวขำ
เพราะเขารักบ้านเขามากแม่พ่อรักมาก รักมากห่วงมากใครมาแตะไม่ได้
ไม่เอา
ถ้าแตะแล้วไปยันบ้านเลยพ่อ
ก็เป็นเพราะความห่วงนะ
อยากทำบ้านใหม่เนี่ย
ห่วงมาก
จะซื้อหวยรถคันแดงอะออกปะหนูขับรถเป็นแล้วนะ เก่งปะ เก่งถ้ามีพ่ออยู่ก็คงจะดีเนาะ
ไปให้แม่หายเจ็บหายไข้ได้ทำงานเต็มที่ได้มีตังค์
ให้แม่หายเจ็บหายไข้เราจะได้ทำร้านใหม่อะรกเลยอะ
ได้อยู่สบาย ได้ทำบ้านให้ใหม่
โอเคไหม เลขที่ชอบอะ หนูจะซื้อนะงวดหน้า จะทำบ้านใหม่ตอนนี้บ้านอะปลวกกินข้างบน มันทรุดแล้ว ทำไมพูดถึงบ้านแล้วเครียดวะ ฮะ
ใจเขาเป็นโรคหัวใจเจ็บหัวใจกดเจ็บแต่หัวใจอย่างเดียว
ฮะ
แน่นน่าเป็นหัวใจตาย
ไปจริงปะเนี่ยรอบเนี้ย
รวมเป็นล้านกว่า
อยากไปไหม
ที่ละ
ก็รู้ที่ตายลูก
เนี่ย
ใช่ครับที่
แล้ว
ตายด้วย
พาไปเนี่ยไปพาไปรักษามากลับมาอยู่ได้ 3 เดือน
รถยกอะที่หนูขายไปอะเราจะได้คืนไหม คิดว่า ได้คืนไหม ได้คืน แล้วต้องไปหาใครลุงยันช่วยได้ไหม ฮะ ลุงยันช่วยได้ไหมแม่ เอ้ยพ่อ
โอ้
ลุงยันช่วยได้ไหม
สับสนแล้วตอนนี้
ฮะ ช่วยได้ไหมลุงวัดช่วยได้ไหม
วิญญาณพ่อเข้าแม่นะ
ลุงวัดก็ไม่ช่วย
เรียกสับสนเลยเดี๋ยวกูไปล้างมือก่อน
ไม่ต้องเอา ไปทำมันจัดการกันเอง
เดี๋ยวหนูจัดการเองไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะ
เฮ้ยถุงเท้าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
มีอะไรบอกวะ โกรธอะไร เซาซีใช่ไหมเซาซี กวนใจ ก็คิดถึงอ่ะ หอมยังหอมยัง อยู่ดีหอมตูดไม่ได้นะ หอมได้แต่แก้ม เนี่ย หอมหน่อยหอมหน่อย ไม่โกรธนะ มันขำมัน มันกลัวแล้วมันตาขาว นะมันกลัว กลัวเรื่อย มันบวชแล้วกรวดน้ำให้ได้ไหม ดูว่าเห็นปะ วันที่บวชอะ พี่ราชก็ มากอดด้วย ดีจริงๆ
อะไรนะโต๊ะได้เดี๋ยวผมกาแฟให้
เนี่ยอยู่ช่วยตั้งแต่เริ่มต้น
นะ
มีอะไรอีกเปล่าพ่อจะได้
ดูให้นะเพราะว่าทุกชั่วโมงเป็นคันใช่ไหมล่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการให้
มีอะไรอีกไหม จะได้ให้อาจารย์ส่งไป
จะไปจริงหรือเปล่าเนี่ยกูกลัวจะไม่ไปดิเอา
ไปจริงไหม
จะไปจริงไม่จริงจะให้อยู่จะรอดูหลานก่อนหรือเปล่าเราค่อยไปเอาไง
ไป
เอาไปแน่นะมึงอย่าหลอกกูอีกนะ แม่จะได้หายด้วยอยากเต็มที่แล้ววันนี้ได้คุยแล้วมีอะไรสั่งเสียเปล่า
พูดด้วยพูดเลย
พูดเลยมา สายตอนมีชีวิตอยู่มันคงจะดุนะท่าเนี่ย
ก็พี่ชายหนูใส่เกงในตัวเดียวอะถือขี่มอไซค์แล้วก็ตี
ตี
หนูอะที่ไม่มีใครอะที่มีเขาคนเดียวเพราะพ่อ
หวง
ขีดกรอบไปเลยนะก็คนมาแทงสนุกที่บ้านอะมาเอากระรอกอะยิงเฉียดหูไปเลยอะ นักเลง
นักเลงเหลือเกินนะ แต่ตายหา ใจตายนะเอาเถอะดวงนะเข้าใจมาหมดเวลาแล้วแหละ ปล่อยวางนะ โลกมนุษย์ใบนี้มันหมดเวลาแล้วต้องไปแล้ว อาจจะเกิดเป็นลูกมันก็ได้อยากเกิดเป็นลูกมันไหม อยากไม่อยาก อยากเกิดเป็นลูกมันเอาไม่เอาด้วยโอ้ยนี่
ทำไมล่ะ
ไม่อยากเกิดเป็นลูกมันเฮียพอได้
ให้ได้ผู้ชายนะพ่อ
ยัง
รู้เนี่ย ไม่เอาหนูเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วใช่ป่ะลำบากแม่ใช่ป่ะ ก็มีลูกคนเดียว บ้าสมบัติเหมือนเดิมชอบทองเส้นใหญ่ เนี่ย ถาม อยากไปยัง
ไปยังจะส่งแล้วเนี่ยคิวแม่งกูยาวเอาจะได้ไปพี่หาเฮ้ยกูไปมึงถอยไป นะ คิดถึงบุญนะทำมือนะนายชูชาติใช่ไหม
สุขเฉลิมศรี
ชูชาตินะชูชาติสุขเฉลิมศรีนะคิดถึงบุญนะบุญอันใดที่มึงเคยได้ทำนะเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะ บุญนะบารมีที่กูได้สร้างมาทั้งในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีนะกูขอแผ่เมตตาให้มึงนะหลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆนะไปนะทางในทางใน เจ้าทำนะอุทิศให้มึงนะนายชูชาตินะจงไปซะจะมีบริวารข้ามารับนะตัดเวรตัดกรรมตัดทรัพย์สมบัตินะตัดความเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเหลนโหลนนะหมดเวลาของมึงแล้วนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรอีกเลยนะจบนะจบกันนะในภพนี้นะบริวารข้าบริวารจงมารับนะดวงวิญญาณนายชูชาติสุขเฉลิมศรีนะณที่แห่งนี้เวลานี้และเดี๋ยวนี้นะมารับไป ไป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 ออกไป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 นะไปไปกับเขาไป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  ไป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 มารับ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 ไป มาแล้วไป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  ไป ไป หมดเวลามึงละไป เอางง งง น้ำหูน้ำตา น้ำมูกไหลมึงเอาอะไรมาเช็ดจมูกให้แม่มึงหน่อยดิ
ไอ้น้อง
โอ้ย
กระดาษทิชชู่หมด
นี่มาเจอริมไซต์ไงดูแต่ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดอะน้องดูตัวจริงบอกแล้วมึงเข้ามาพวกเกรียนไหนเหี้ยกูให้มึงนั่งล้อมจับผิดกูเลยกูไม่ได้เล่นมายากลนะไอ้ห่า
ไม่ใช่จับอาจารย์กดดัน
กดดันใช่ไหม มาเลย เข้ามา
กดดันว่าเมื่อไรจะถึงคิว
เมื่อไรจะถึงคิว
ไอ้คนบอกไอ้เหี้ยแม่งช้าจังวะไอ้คิวนี้
กดดันไงเมื่อไหร่จะถึงคิว
เมื่อไหร่จะกูสักที
อ๋อ
ตายแล้ว
อาจารย์เสกเดี๋ยวเคาะทุกวันเรียกอาจารย์ทุกคืน
โอ้เรียกทุกคืนเลยนะไอ้ห่าไอ้กู
แล้วก็น้ำ
เอาไป
เปล่า กระบอง ของมี
ไม่ใช่จับผิดกดดันเมื่อไหร่จะถึงคิว
แค่
กินอะไรเข้าไปปวดฉี่
จานเสกหน่อย
เอาไปอันนี้ไปถูนวดถูนวดพ่อไปแล้ว ก็มันเจ็บข้างเดียวที่พ่อเป็นแหละมันอยู่ไม่ธรรมดาแหละเดี๋ยวมันก็หายพ่อมันรับปากแล้วมันอยากไปแย่มันออกปากเองแล้วมันจะไปก็โอเคจบ นี่ก็มีใช่ไหม
ใช่
โอ้โหวันผมด้วย เอาเดี๋ยวก็ไม่ต้องใช้ละ
หนูบอกว่าไม่ต้องนอน
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวกินเลย
เรียกอาจารย์
โอเคเปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวกินเลย
จานแล้วเจ้าที่ที่บ้านจะต้องทำไงต่อ
มึงไม่มีเจ้าที่หรอกไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องไปฟังเลยฮะชิบหาย
แล้วศาลที่มันพังทำไง
ก็ทำตั้งใหม่ไปหาที่ตั้งถูกมึงตั้งเองก็ได้ให้นี่ตั้งก็ได้ตั้งได้หมดแหละมึงทำบวงสรวงเสร็จปั๊บมึงบอกเลยเจ้าพี่มาอยู่ที่นี่แหละจบไอ้เหี้ยมึงบ้านมึงก็ตั้งเองได้ชิบหายมึงไม่ต้องไปฟังพิธีกรรมพิธีกรหาอะไรเยอะแยะหรอกบ้านกูก็ตั้งเองนู่นกูก็ตั้งเอง
ขึ้นมาเลยมาอยู่เลย
มึงถามมึงคุยกับเจ้าที่ได้ไหมตั้งอ่ะคนตั้งอ่ะมึงเรียกเจ้าที่มาคุยดิ
เขาบอกว่าต้องคนสวดชัดเป็นพราหมณ์ที่แบบสวดชัดๆเขาบอกก็คือเขาบอกว่าเจ้าที่อยู่ตรงนี้แต่หนูไปตั้งศาลตรงนี้เขาก็เลยไม่ไปขึ้นบ้านเขา
โอ้ยเหี้ย ไม่ชัดเชิดหรอกไอ้ชิบหาย โอ้โหมึงไม่ต้องฟังเหี้ยทั้งนั้นหรอกมึงเชื่อกูมึงทำดีมึงตั้งศาลใหม่ๆซะมึงอย่าไปที่รีตองเยอะกูเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยเชื่อกู นี่อะไรวะเนี่ยกูลืมแล้ว
ว่าแล้วมันก็มีจริงสิ่งที่ติดใจอ่ะเราคิดแล้วว่าเขาต้องแบบว่าไม่ถึงเวลา
นะ มันก็ติด โอเคโชคดีโชคดีนะเจริญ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 นะเอางานเยอะๆนะ
เนี่ยมันสร้างติดคอเลยไปอยู่วัดถือศีลกัน
มันก็ดีขึ้นแหละมึงต้องไปฟังว่ากูเจ้าที่มึงดูเจ้าที่กูเนี่ยมาขอศาลกูเดี๋ยวกูยังตีแม่งกระเด็นเลยบอกมึงรอกูก่อนเจ้าที่ฮะ
หายเจ็บ
กูสร้างนี่มึงจะเอาศาลไกลๆก่อนกูทำให้เองแหละจริง มึงอย่าไปฟัง เกี่ยว แต่ต้องมีให้เขานะแต่ว่ารอรวยบอกนะให้ผมมีเงินมีทองผมจะตั้งศาลให้รับปากเขาแต่ตั้งให้เขาตั้ง ไม่ต้องเอาแพง 20,000 มึงจะไปเอาเงิน 20,000 เอาเงินไปทำอื่นดีกว่าซื้อทองดีกว่าถูกป่ะ
เขาบอกว่าถอนให้ด้วยอะไรให้ด้วย
โอ้โหไม่ต้องถอนหายหรอกมึงมาโถถอน กูไปเถอะแล้วแต่มึงว่ะมึงกูเงินมึงไอ้เหี้ยไม่ใช่เงินกู ใช่ป่ะ
ไม่เชื่ออาจารย์
มันอัศจรรย์นะไปโรงพยาบาลอ่ะ เขาเอ็กซเรย์คลื่นหัวใจให้แล้วก็อัลตราซาวด์ละเลงจนเจ็บนมเลยไม่เจออะไร
อืม อืมแล้วไงตอนนี้ ดีนะก็มหัศจรรย์ไงก็ผัวอยู่อ่ะผัวไม่โรคหัวใจอ่ะไปมึง หายแล้วหายแล้ว
จ้ะ
โชคดี เก่งเนาะเก่งไหม
ที่สุด
ที่สุดเลยนั่นแหละเก่งก็เชิญ